สวัสดีครับชาวนาวันหยุดวันนี้นะครับ พาพี่น้องมา ทดลองครับใช้งานอุปกรณ์ตัวใหม่ที่เพิ่งทำเสร็จมานะครับ เป็นเครื่องดายหญ้าในร่องข้าวนะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆครับ มาลองกันครับ เครื่องดายหญ้าในร่องข้าวเครื่องนี้นะครับทำง่ายๆครับทำมาจากเหล็กแบนรีดครับ มาพับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยด้ามนะครับ แล้วก็พอพับเรียบร้อยครับ เราก็เจียตรงนี้ครับ เจียคม เดี๋ยวให้ดูคมที่ไหนเอ่ย แล้วก็เจียคมนะครับ เจียคมตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจะ สำหรับได้อย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ออกแบบมาสำหรับ ข้าวนาหยอดที่เป็นแถวนะครับ ผมออกแบบมาเนี่ย นะครับ ก็ ขนาดความกว้างร่องข้าวผมอะมัน มันยี่สิบเซนนะครับผมก็ออกแบบตรงนี้มาประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ให้มันแบบมีระยะห่างตรงขอบ นิดนึงครับ ขอบของต้นข้าวนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันไปชนต้นข้าว ก็วันนี้นะครับกำลังจะไป test ให้ทุกท่านชมครับว่ามันจะ work หรือไม่ work ครับ จากที่ทดสอบมาเมื่อกี้นะครับ ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่เพราะว่า มีโอกาสมีบางครั้งเนี่ยแฉลบไปโดนต้นข้าวนะครับ แฉลบไปโดนต้นข้าวแล้วก็ทำให้บางทีต้นข้าวเสียหายได้ แนวทางในการปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปก็คงจะต้องลดขนาดของ อความกว้างตรงนี้ลงมาให้มันแคบลงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ความคมตรงนี้ถ้าเป็นไปได้จะต้องหา เหล็กที่มีความคมกว่านี้อาจจะเป็นใบมีดหรือใบเลื่อยอะไรก็ตามนะมันมาติดใส่ข้างหน้าเลยให้มันคม แล้วก็ อาจจะทำเป็นฟันปลาก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาลองใหม่อีกทีหนึ่งว่า work หรือไม่ work นะครับ ก็เป็นแนวทางเป็นไอเดียหนึ่งซึ่ง สามารถช่วย ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อาจจะเหมาะกับ เกษตรกรที่มี นาไม่เยอะนะครับหนึ่งไร่สองไร่ แต่ถ้าเป็นสิบไร่ขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ คือทำเพลินๆได้นะครับ แต่ว่าทำแบบเยอะๆจริงๆก็คงไม่ไหวนะครับ เป็นแนวทางเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรนะครับ ก็ชาวนาวันหยุดวันนี้ก็เอาการทดลองเนาะนะครับ มาฝาก กับทุกท่านไม่เพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ